เศรษฐกิจของโลกนั้นมีปัญหาเพราะอะไร ปัญหาที่ คุณวิชัยเห็นหรือพวกเราเห็นนั่นก็คงเป็นปัญหาในอดีตใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เรามีปัญหาเรื่องภาพล้อเลียน
อืม
ศาสดาคุณวิชัยเคยเห็นรูปที่เขาล้อเลียนมาผมก็ไม่ค่อยได้เห็นไม่ทราบเป็นยังไงมั้ง
เห็นครับเห็นครับเพราะตามสื่อต่างๆซึ่งก็ถ้าจะว่าไปแล้วก็ไม่เหมาะสมนะฮะ
ถ้าเกิดว่านะ เขาเอารูปตรงนั้นเนี่ยเอารูปพระพุทธเจ้าไปเขียน
โอ้ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ
<laughs> คุณวิชัยคิดว่ามีความรู้สึกยังไงสมมุติว่า รูปที่เห็น
ฮะ
เราพูดกันถึงคุณวิชัยนี่เข้าวัดมั้งก็ป่ะ
ก็ว่างก็เข้าเหมือนกันครับ
จะเข้าเหมือนกันใช่ไหมโอเคก็เป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียส
ครับ ฮะ
เป็นคนที่แบบว่าแบบว่ามาเป็นพุทธศาสนิกชนแบบพื้นๆใช่ไหม
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่า คุณวิชัยเห็นเอารูปพระพุทธเจ้าเราเนี่ยไปเขียน ไปอะไรก็แล้วแต่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
สำหรับเราก็รู้สึกว่ามัน จิตใจเราก็รู้สึกว่า รู้สึกยังไง
มันแย่เลยครับเพราะว่ารูปที่เราเคารพปรากฏว่ามีคนมาลบหลู่
อ๋อโอเค
อย่างนั้นครับ
อันนั้นนี่คือเป็นพุทธนะ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น อิสลามนี่โอ้โหหนักเลยนะ
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
อิสลามนี่ผมคิดว่าความรู้สึกนึกคิดของเราจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้สังคมตะวันตกเนี่ยพูดกันได้ง่ายว่าไม่เข้าใจความรู้สึก ของผู้เลื่อมใส ในโลก อีกโลกหนึ่ง
อืม
ซึ่งโลกส่วนใหญ่ของผู้ที่เคร่งศาสนาเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นโลกที่สาม
ครับ
คือโลกที่สามก็คือเรียกว่าอาจจะไม่ได้ร่ำรวยหรือมีอาจจะร่ำรวยก็ประเทศที่ค้าน้ำมันแต่จำนวนของ ประชาชนที่อยู่ในศาสนามุสลิมนั้นไม่ได้ร่ำรวย แล้วก็ยังเป็น ผู้คนที่ยึดมั่นถือมั่น เห็นไหมครับ
ฮะ
อยู่ในเรื่องของศาสนาฉะนั้นเมื่อถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย ด้วยความที่สังคมตะวันตกไม่เข้าใจ ในความรู้สึกตรงนี้เนี่ย สังคมตะวันตกก็มองไม่มีอะไร
ครับ
แล้วสังคมตะวันตกก็มองว่า พวกเนี้ย ทำไมฉันเขียนแค่นี้เองก็ต้องมีไปทำไมล่ะไปกราดยิง
โอ้
ไปฆ่าเขาไปตั้ง12ศพใช่ไหมนะ
ฮะทั้งหมด 17เลยนะฮะ
ทั้งนั้น 17ยกตัวอย่างว่า
อืม
ก็กลายเป็น สิ่งที่กำลังขยายตัวจากความเห็นที่ไม่ตรงกัน
ครับ
ตะวันตกก็มองว่าไม่ได้ซีเรียสแต่ทาง <laughs> คนที่เขานับถือเลื่อมใส เขาซีเรียส
ครับ
อย่างกับคุณวิชัยนี่ไม่ได้โอ้โหเป็นคนที่เคร่งเนี่ยอย่างซีเรียสขนาดนี้แล้วคนที่เคร่งล่ะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นนะครับมันนำไปสู่การก่อความไม่สงบ แล้วก็ก่ออะไรที่มันเป็นการก่อการร้าย เข้าไปสู่โลกตะวันตกเพราะเป็นการแสดง ว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาต่อต้าน เห็นไหม ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเขาไม่ทำอย่างนั้น ทางตะวันตกก็มองว่าโอ้ไม่เห็นมีอะไรนี่
ฮะ
เห็นไหมครับแต่คราวนี้สังคมของมุสลิมนั้นเป็นสังคมที่ไม่สามารถจะยอมรับฝรั่งที่มีอารมณ์ขันบนความเครียด
อืม
ของศาสนาได้
ฮะ
คราวนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยตอนนี้ ทั้งโลกเลยนี่ ตอนนี้กำลังขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้ มีการก่อการร้ายสมมุติว่าการก่อการร้ายเกิดขึ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างกับตอนนี้ทั้งยุโรปเลยเนี่ย เขาก็ต้องมีการระแวดระวัง มีการเพิ่ม นะบุคลากร ใช่ไหม
ฮะ
หรือมีการเพิ่มนโยบายในการป้องกันมากขึ้นการที่เพิ่มคำว่าเพิ่มอันนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นเพิ่มเม็ดเงินด้วยเลย
ใช่แล้วฮะ
เราจะไปบอกเพิ่มแล้วไม่เห็นเพิ่มเม็ดเงินไม่มีทาง
ครับ
ไอ้การเพิ่มเม็ดเงินพวกนั้นเนี่ยถามว่ามันมีประโยชน์อะไรมั่งอะ
โอ้ ครับ
มันก็มีแต่ ผลกระทบ ในขณะที่เศรษฐกิจโลกเมื่อกี้เรากำลังพูดกันใช่ไหม
ฮะ
ว่าเศรษฐกิจโลกกำลังไม่ดีนะเพราะว่าผลสะท้อนจากความต้องการของน้ำมันเนี่ยเห็นเลยว่า เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ไม่ซื้อน้ำมัน
อืม
ฉะนั้นเมื่อเศรษฐกิจไม่ดี นะแล้วยังมีความขัดแย้งอีก ไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันกำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอย่างเนี้ยเราไปดูนะสงครามประเทศต่อประเทศเนี่ย
อืม
อย่างมากก็ไม่กี่ปีก็จบใช่ไหมไอ้สงครามหรือความขัดแย้งที่ง่ายหรือเร็วที่สุดก็คือระหว่างบุคคลต่อบุคคลหรือครอบครัวต่อครอบครัว
ใช่ครับ
ก็โอเคอาจจะใช้เวลาไม่นานแต่สงครามความคิด โดยเฉพาะมีพื้นฐานจากศาสนาเนี่ยนะคุณวิชัย
เรื่องใหญ่
โอ้โหมันเป็นความ การต่อสู้ที่ไม่รู้จักกี่ร้อยกี่พันปี นะเพราะความคิดไง
อืม ครับ
ฉะนั้นตรงอารมณ์ขันเนี่ยตรง
อา
<laughs> ใช่เปล่า
ครับ
ไปมองอารมณ์ขันเนี่ยผมว่า มันหลายๆอย่างฝรั่งวันเนี้ย <coughs> ก็ต้องปรับตัวนะ
ครับ
ต้องอย่าไปบอกว่า อันเนี้ยเราถูกลุกลานเราไม่มีสิทธิเสรีภาพ ในการแสดงออกซึ่งความคิดก็จริงก็จริงแต่ทำไมไม่ไปแสดงออกในสิ่งอื่นนะ
อืม อาใช่ ถูกต้อง
ทำไมจะต้องมาลงอยู่ตรงนี้ก็ในเมื่อรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำไม
มีปัญหาใช่ครับ
อ่อนไหว อ่อนไหวใช่ไหมไอ้อันนี้มันก็เป็นเรื่องของสังคมเลยนะผมมองว่าภาพล้อเลียนศาสดา กำลังขยายตัวในโลกตะวันตก เพราะโลกตะวันตกเนี่ยมองว่าเป็นการคุกคาม โลกตะวันตกมองว่าเขาสูญเสียสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ในตรงนั้นก็ถูกของเขาถ้าเกิดเขาไม่ไปหยิบศาสดา ของ พวกไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่างกับที่ผมยกตัวอย่างมา อย่าไปว่าแต่ศาสนามุสลิมเลยพุทธศาสนาเนี่ย
ใช่แล้วอะ
เห็นไหมมีฝรั่งบางคนเนี่ยเอาอะไรนะเอารูปพระพุทธ
ฮะ ครับ
รูปพระของเราเนี่ยไปตั้งอยู่ในที่ที่ทำไมล่ะ
ไม่เหมาะสมฮะ อ๋อ
อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนี่ย เราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ
ใช่ครับ
เห็นไหมซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นนะเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า ความขัดแย้งตรงนี้เนี่ย ขึ้นมาจากอารมณ์ขันเนี่ยมันไม่คุ้ม
อืม
กับอารมณ์ขัน ที่กำลังจะขยายตัวแล้วผมก็เชื่อว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดทางตะวันตกเนี่ยมีการขยายเข้าไปตอนนี้เห็นมีออสเตรเลียก็มีนะแล้วก็ยังมีขยายตัวไปที่อีกหลายประเทศ
ครับ
ผมว่าตรงนี้จะทำให้เกิด แรงเสียดทานของการเติบโตของทางด้านเศรษฐกิจเพราะต้นทุน แล้วก็กลับมาดูอีกอันหนึ่งดูสิเนื่องจากตรงนั้นเนี่ยเราก็มาดูเรื่องญี่ปุ่นสิ เห็นไหมครับ
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นภาพนะคุณวิชัย
ครับ
ตอนนี้ญี่ปุ่นวันนี้เวลา เที่ยง50ทาง ญี่ปุ่นนั้น มีตัวประกันอยู่2คนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เขาถ้าเกิดไม่สามารถที่จะ จ่ายเงิน200ล้าน
ครับ
เหรียญนะ คนหนึ่งก็คือ 3,300 ล้าน
โห
ต่อชีวิตหนึ่งคนเนี่ย
ครับ
สาเหตุที่ทำไมมัน 2,000 ไอ้200 ล้านไอ้200 ล้านเหรียญก็เป็นเพราะว่าท่านอาเบะเนี่ยมาไปอยู่ในตะวันออกกลางแล้วก็ประกาศว่าจะสนับสนุน
สนับสนุน
ใช่ไหมฮะ
อา
ในเรื่องของการต่อต้านก่อการร้ายแต่แน่นอนจะเป็นในรูปของการตรวจสอบติดตามอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่า
ครับ
ทางนายกอาเบะเนี่ยก็ประกาศฉะนั้นเมื่อประกาศทางฝ่ายของทางไอซิสนะครับหรือเราที่เราเรียกว่า
ครับ
IS หรืออะไรเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
ที่เมืองไทยของเราเนี่ย ที่เราพูดกันว่า IS นะ
ครับ
ก็แน่นอนก็บอกว่าเอางั้นเอา200 ล้านเนี่ยเอามาชดเชย
อืม
เมื่อให้กับทางนู้นได้ทำไมญี่ปุ่นไม่ให้กับทางนี้ได้
ครับ
ก็เอาตัวของคนญี่ปุ่นมานั่นคือที่มาคราวนี้ตอนนี้มันมีประเด็นอยู่ว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนี่ไม่สามารถช่วยตัวประกันได้
ครับ
สมมุติว่าวันเนี้ยนี่อีกไม่กี่ชั่วโมงนี่
ไม่กี่อาฮะ
ก็จะรู้แล้วว่าจะถูกตัดคอหรือไม่
ครับ
ตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันกลายเป็นสร้างกระแส
อืม
ตรงนี้มันก็เหมือนกับช่วงแรกๆที่ทำไมดึงตะวันตกเนี่ยเข้าไปบอม นะเพราะว่าไอซิสเนี่ยเขาทำไมล่ะ เอาวิดีโอมาเปิดเลยอ่ะ
อืม โอ้โฮ
เขาตัดคอแบบวิดีโอเปิดเลยใช่ไหม
ฮะ
แล้วพวกเนี้ยเวลาทำอะไรนี่ก็ทำแบบโจ่งแจ้ง
ครับ
ซึ่งมันนั่นแสดงถึงความโหดเหี้ยม
อืม
ซึ่งโลกปัจจุบันนั้นรับไม่ได้
ครับ
คราวนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ ถ้าเกิดตัวประกันเขาถูกประหารจริงเนี่ย
ฮะ
ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะบอกว่าเอ้ย อันนี้น่ากลัวนะเขากลัวแล้ว
อ่า ฮะ
ไม่ใช่
ครับ
ญี่ปุ่นนี่ก็ต้องเกี่ยวข้องด้วยอีก
อ่าทันทีครับ
เห็นไหมฮะเกี่ยวข้องด้วยอีกในเรื่องของอะไรล่ะในเรื่องของนโยบายในเรื่องที่จะเป็นต่อต้านแต่ถ้าเกิดว่าตัวประกันนี้ออกมาได้
อืม
นะด้วยการ ให้เงินนะ200 ล้านไอ้อันนี้มันก็กลายเป็นตัวอย่าง
ครับ
ต่อไปเนี่ย <laughs> ไอ้นี่จับใครได้ปั๊บก็ทำไมเอามาเป็นตัวประกัน
อ่า
เขาก็ต้องได้ต้องการเงินใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ากลายเป็นตัวอย่างอีกพูดอีกเงื่อนไขหนึ่ง <laughs> เกิดรัฐบาลญี่ปุ่นโอ้ไม่ได้เพราะกลัวจะเสียคะแนนทางด้านการเมือง
<laughs>
ก็พยายามหาลู่ทางหรือที่ง่ายสุดก็คือจ่ายตังค์
นั่นนะฮะ
พอจ่ายตังค์เสร็จปั๊บต่อไปคนอเมริกันถูกจับก็ต้องเสียตังค์คนอังกฤษคนอะไร
โอ้โห
ทุกอย่างคนฝรั่งเศสทุกอย่างก็จะต้องเสียตังค์
มันก็จับกันทุกวันนะครับอย่างนั้น
ก็นี่
โอ้โห
ก็เลยจะกลายเป็นธุรกิจการจับ
อ่าครับ
ตัวประกัน ไอ้การจับตัวประกันอันเนี้ยมันก็สร้าง
อืม
ปัญหามากขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันทั้งบวกทั้งลบทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเห็นไหมเนี่ยว่าตัวประกันถูกฆ่าเพราะทางนี้ไม่ยอมก็โอเคก็ต่อสู้กันอันนั้นก็เปลืองงบประมาณกระทบผลเศรษฐกิจไหม
อืม ฮะ
เห็นไหมฮะ
ใช่
อันนี้ก็กลายเป็นว่าญี่ปุ่นวันนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนแอถ้าเกิดตัวประกันเนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องกับนโยบายของญี่ปุ่นคุณวิชัย
ครับ
เนี่ยตอนนี้ญี่ปุ่นได้ประกาศงบ นะงบประมาณกลาโหมเนี่ยถือว่าสูงที่สุด ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยนะ
ฮะ
41,000 ล้านเหรียญ นะเป็นงบประมาณที่ ออกมา ไอ้งบประมาณตรงนี้เนี่ยเดิมทีเขาสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการมาสร้างความสมดุลระหว่างจีนกับญี่ปุ่น
ครับ
อันนี้ก็โอเคแหละจีนกับญี่ปุ่นตอนนี้เพื่อความปลอดภัย
อืม
ของประเทศญี่ปุ่น จีนกับญี่ปุ่นฉันก็ตั้งงบตรงนี้มาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความปลอดภัยของคนญี่ปุ่นในโลกอะเอาละ
อ๋อ เออ
<laughs> ก็ต้องตั้งงบขึ้นมาอีกใช่ไหม
ได้เลยฮะ
แล้วถามว่าไอ้งบตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรกับเศรษฐกิจมั้ง
ไม่
เสริมสร้างเศรษฐกิจได้ไหมไม่ได้แต่แน่นอนเขาโปรเทคเขาป้องกัน
ไม่ได้ ครับ
เขาก็มองไปในมุมนั้นแต่ถามว่ามุมเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาล้วนแต่สร้างผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยนะ มีหนี้นะมีหนี้ถือว่าสูงที่สุดในโลกนะคุณวิชัย
ครับ โอ้โห
สูงที่สุดในโลกนี่ถึงขนาดไหนเรียกว่าสูงที่สุดในโลก
ครับ
คำว่าหนี้สาธารณะเนี่ยก็เหมือนคุณวิชัยแหละสมมุติว่ามีบริษัท นะ
ฮะ
บริษัทหนึ่ง แล้วก็ยอดธุรกิจที่คุณวิชัยมีก็คือยอดขายหรือธุรกิจที่คุณวิชัยมีก็เรียกว่า GDP
ครับ
ปรากฏว่าคุณวิชัยมียอดธุรกิจอยู่1 ล้านแต่ปรากฏว่าคุณวิชัยมีหนี้อยู่ที่แบงค์เนี่ย2 ล้านน่ะ
มันน่าจะเจ๊งตั้งแต่ต้นนะครับ
<laughs> แต่ญี่ปุ่นไม่เจ๊ง
เออ
เพราะทำไมเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายบ้าน
ครับ
บ้านในญี่ปุ่นเนี่ยใช่ ว่าเศรษฐกิจเขาเป็นงี้แต่ญี่ปุ่นดันเอาไข่เนี่ยไปฝังไว้ ไปฝากไว้อยู่ในประเทศอื่นๆเยอะเลยทั่วโลก
ฮะ
โดยเฉพาะในอาเซียน
อ่า
อย่างกับประเทศไทยเนี่ยถามว่า <laughs> คนญี่ปุ่นเอาสินค้าญี่ปุ่นมาผลิตแล้วขายในประเทศไทยแล้วส่งออกเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่โอ้โหอันนี้มหาศาลเลยถามว่าไอ้ตรงนี้มันไปลงทะเบียนจดบัญชีเป็นของในญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ใช่เลย
อืม
แต่ถามว่าเงินเนี่ยยังเป็นของใครล่ะ
ก็เป็นญี่ปุ่นอยู่
ญี่ปุ่นนะ ฉะนั้นการที่ญี่ปุ่นยังทนได้ แล้วญี่ปุ่นยังมีความเข้มแข็งในสถานภาพของประเทศเนี่ยเพราะว่าตัวแม่เนี่ย คือตัวบริษัท ตัวแม่ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั้นปัจจุบันนี้ นะก็มีรายได้น้อยลงแต่ลูกๆเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ไปทำอยู่ข้างนอกฉะนั้นไอ้ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นดีแล้วก็เข้มแข็งแต่ถ้าเกิดญี่ปุ่นโดนแล้วก็มีปัญหาเรื่องของอย่างนี้ก็คือตัวประกันตรงเนี้ย
ครับ
ก็จะทำให้ญี่ปุ่นนี่ได้รับผลกระทบในเรื่องของงบประมาณวันนี้กำลังซื้อของญี่ปุ่นเนี่ยลดลงไปเยอะเลยนะ
ครับ
สินค้าที่แต่เดิมประเทศไทยเนี่ยส่งออกเรียกว่าสินค้าส่งออกไปกลับไปประเทศญี่ปุ่นแต่เดิมเนี่ย เราเนี่ยมีมูลค่าส่งออกเนี่ยประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกทั้งหมดที่เราส่งออกนะแต่ตอนนี้กำลังซื้อญี่ปุ่นก็ล่อยหลอลงทุกวันทุกวันทุกวันฉะนั้นตรงนี้ก็ส่งผลกระทบ
ลดลง
นะต่อเศรษฐกิจไทย
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าวันนี้ <laughs> ไอ้ตัวประกันญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้ถ้าตกตัดคอเป้งนะผมเชื่อเหลือเกินว่าไอ้ 41,000 ล้านเหรียญที่เป็นงบประมาณกลาโหมเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลขนี้จะต้องเปลี่ยนไป
ฮะ อืมอืม
ถ้าเปลี่ยนไปตรงนี้ก็เป็นภาระญี่ปุ่นแล้วมีอีกเรื่องนะคุณวิชัยที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาจีน
ครับ
กับญี่ปุ่นเนี่ย ปัญหาจีนกับญี่ปุ่นกำลังบานปลายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปมองปัญหาญี่ปุ่น กับจีนที่มีไอ้ปัญหาเรื่องเกาะไอ้เกาะนั้นน่ะไอ้เซนคากุหรืออะไรนะ
ก็เตี้ยวอยู่ ครับผม
อันนี้ถามว่ามันมาจากไหนเอ่ย
ครับ
มาจากคนคนเดียวอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ เราจำกันได้ไหมว่ามีผู้ว่า <coughs> อดีตผู้ว่า โตเกียว
อ๋อที่ตอนนั้นมีการประท้วงกันด้วย ครับ
ชื่ออิชิฮาระหรือยังไงเนี่ยผมน่าจะจำว่าอิชิฮาระเนี่ย
ครับ
เขาก็เป็นคนที่อยากจะแสดงว่าเอ้ย เขาเนี่ยนะ ไปที่ไอ้เกาะหรือ เนี่ยเกาะตรงเนี้ยมันเป็นของ
ฮะ
ญี่ปุ่น
ฮะ
ก็ให้คนเนี่ยคนหนึ่งไปซื้อที่ตรงนี้ขึ้นมาจากเกาะนี้เพิ่ง 4.6 ตารางกิโลเมตรนะมั้ย
อืม ครับผม
ก็แสดงให้เห็นว่า ไอ้เกาะเนี้ยเป็นของญี่ปุ่น ซึ่งจีนเนี่ยเขาก็ ปล่อยไอ้ตรงนี้มานะตั้งแต่สมัยเติ้งเสี่ยวผิง
ครับ
ก็ไม่อยากจะเอาเรื่องนี้มา เป็นปัญหาเพราะว่าตอนสมัยก่อนนั้นจีนนั้นยังจน
อืม
แล้วจีนก็ยังอยากจะต้องอาศัยการร่วมมือจากญี่ปุ่นเติ้งเสี่ยวผิงเขาบอกเก็บไป ไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปพูดแต่อิชิฮาระเนี่ยก็ไปทำไม
อืม ไปแย่
ไปปลุก ตรงนี้ขึ้นมา คนคนเดียวกันก็ทำให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างประชากร คนหนึ่งก็120กว่าล้านใช่ไหมคือญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งก็เกือบ 1,400 ล้านเนี่ย
โอ้โฮ
มีจิตใจที่ทำไมโอ้โหเกลียดชังเพราะว่ามันมีอดีตไง
ฮะ
ว่าญี่ปุ่นเนี่ยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยไปบอกว่าปลดแอกจีน
ฮะ
<coughs> จากตะวันตก ถ้าปลดแอกจีนต่อตะวันตกเนี่ยญี่ปุ่นก็ควรจะทำไมไปสู้รบกับพวกตะวันตกใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็ไล่ตะวันตกออกไป ก็จบแล้วก็กลับมาประเทศญี่ปุ่นก็เอาอย่างนั้นก็ถูกนะ
อืม
แต่ญี่ปุ่นไม่ใช่ ญี่ปุ่นยึดครองตั้งแต่แมนจูเรียลงมาเลย
ครับ
ตุบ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 ลงมาจนทั้งประเทศของจีน ในขณะเดียวกันก็คนจีนก็ตายไปตั้งโหยเป็น10 กว่าล้านคน
โอ้ เยอะฮะ
คราวนี้ไอ้ตรงนั้นเนี่ย <coughs> มันไม่เหมือนกับไทยกับพม่านะ
ฮะ
ไทยกับพม่านี่คุณ วิชัยพอพูดถึงพม่าว่าไปเผากรุงศรีเนี่ย คุณวิชัยก็หน้าตี๋ๆนะ
ครับ
แต่มีความรู้สึก อยากจะตืบ
อืม
นะพม่าอะไรหรือเปล่า
มันเป็นอดีตไปแล้วครับ
ใช่แต่ตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังความรู้สึกไม่มากเหมือนคนจีนไง
ครับ
เพราะว่าสมัยเมื่อ200-300 ปีก่อนนู้นสมัยกรุงศรีอยุธยามันไม่มีหนังสามารถถ่ายได้
ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าสมัยสงครามโลกเนี่ยโอ้โหมันมีหนังมันมีสารคดีเยอะเลยที่ทำไมคนจีนก็รัฐบาลจีนก็เอามาฉายอยู่ในประเทศจีนนะโอ้โหแทบจะตลอดเลยล่ะ
โอ้โฮ
นะบางทีไปตกแต่งมั่งไปอะไรมั่ง ถามว่าทำไมรัฐบาลจีนต้องทำอย่างนั้น
ครับ
ก็เพราะว่าจะสร้างความสามัคคี ให้กับคนจีนเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยมาร่วมมือกันเริ่มตั้งแต่เรื่องของญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นลุกลานจีนยังไงเริ่มตั้งแต่เรื่องของอเมริกาว่าลุกลานเอเชียยังไง
อืม ฮะ
เริ่มตั้งแต่รัสเซียเนี่ยเมื่อ300 ปีที่แล้วเอาอะไรนะ ดินแดนของจีนอยู่ในมองโกเลียอยู่ใน แถวไซบีเรียไปยังไงไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นเทคนิคในการที่จีนเขาสร้างไอ้ความสามัคคีตรงนี้ขึ้นมาฉะนั้นคนจีนถูกหล่อหลอม
ครับ
โดยความคิดตรงนี้ในขณะเดียวกันปรากฏว่าญี่ปุ่นก็ไม่ขอโทษเรื่อง
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์แล้วในขณะเดียวกันก็ด้านไปเขียนหนังสือเรียนน่ะ
อืมอื้อฮือ
เป็นว่าคำว่าปลดแอก
ครับดูสิ
<coughs> ปลดแอกจีน
โอ้ ฮะ
แล้วทำให้เด็กญี่ปุ่นก็ไม่มองว่าญี่ปุ่นเนี่ยลุกลานจีน
ครับ
ฉะนั้นไอ้ความบาดหมางระหว่างจีนกับญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งเกาหลีที่กำลังเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็กำลังขยายตัวขึ้นคราวนี้ไอ้การขยายตัวขึ้นตรงเนี้ยก็ทำให้ปีนี้เนี่ย จะเป็นปีที่จีนกับเกาหลีเนี่ยจะร่วมมือกันประท้วงญี่ปุ่น
ครับ
<laughs> แล้วคราวนี้
โอ้โห
ในขณะเดียวกันเนี่ยจีนก็ไปเสริมสร้างนะ ทางด้านเกี่ยวกับการ ทหารใช่ไหม
ฮะ
พอเสริมสร้าง อันนี้ไปปั๊บเอาเป็นว่าวันเนี้ยจรวดทุกลูกเลยที่จีนเนี่ยตั้งเป้าไปเนี่ยยิงไปเนี่ย ก็โอ้โหกว่าค้อนเนี่ยยิงไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น <laughs> โอ้ย
คราวนี้ <laughs> ไอ้นี่ก็ฝ่ายจีนก็มีที่มาอยู่อย่างนี้ส่วนคนญี่ปุ่น <laughs> เนี่ยก็ด้วยความที่รัฐธรรมนูญใช่ไหม
ครับ
ก็ถูก เรียกว่า ถูกบีบ หรือถูกควบคุม
อืม
โดยลักษณะของรัฐธรรมนูญว่าห้ามญี่ปุ่นมีเรื่อง เปลี่ยนจากกองกำลังป้องกันตนเองเนี่ยเป็นกระทรวงกลาโหม
ทหารใช่ไหม ครับผม อืม
แต่ตอนหลังมาอเมริกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นบทรัฐธรรมนูญที่อเมริกันสมัยแม็กอาเธอร์ นะเป็นคนที่จะมาร่างแล้วเป็นการบ่อนไซญี่ปุ่นไม่ให้นะมีการเติบโตทางด้านทหารอันนั้นก็ถูกนะเมื่อช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไปแล้วแต่ประเด็นก็คือว่าตอนหลังอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้รวยเหมือนสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่สองนี้ทุกคนก็ไปรบอยู่ในประเทศอื่นนะ
ครับ
<coughs> ประเทศของตัวเองแต่อเมริกานี่ไม่ได้รบอยู่ในประเทศตัวเองความบอบช้ำก็ไม่มากอเมริกาก็มีเงินใช่ไหม
ฮะ
อเมริกานี่ก็เลี้ยงญี่ปุ่นเลี้ยงเกาหลีเริ่มแรกเลี้ยงญี่ปุ่นก่อนจากสงครามเกาหลี
อืม
มีอะไรอะไรก็ให้ญี่ปุ่นผลิตและเอาไปใช้ในสงครามเกาหลี
ฮะ
<coughs> ฉะนั้นพอสงครามเกาหลีเนี่ยญี่ปุ่นก็ร่ำรวยขึ้นมา พอหลังจากสงครามเกาหลีก็สงครามเวียดนาม
อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันก็ถูกอเมริกาเนี่ยให้งบมาผลิต นะอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ไม้สอยหรือเรื่องอาหารเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใช้ในสงคราม ของเวียดนาม
ครับ
หรือในสงครามของอินโดจีนฉะนั้น ไอ้พวกประเทศเหล่านี้ก็ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นในขณะเดียวกันอเมริกันก็จนลงจนลง
อืม
อเมริกันเนี่ยก็กลายเป็นตำรวจโลกใช่ไหม
ฮะ
<coughs> จนถึงทุกวันนี้ว่าโอ้เนี่ยก็ต้องไปปราบไอ้นั่นต้องไปปราบไอ้นี่ตอนนี้ไอซิสใช่ไหม
ครับ
อเมริกาก็เป็นหัวหน้าอีก
อืม
อ้าวสมัยซัดดัมอ้าวไปนั่นก็หัวหน้าอีกฉะนั้นงบประมาณต่างๆเนี่ยของอเมริกาก็ใช้ไปได้เยอะในทางด้านของป้องกันประเทศหรือไปต่อสู้กันปรากฏว่าญี่ปุ่นเนี่ย
ครับอีก
ได้รับการป้องกันของอเมริกาญี่ปุ่นก็ไม่ใช้งบประมาณทหารเท่าไหร่ตัวเองก็รวยขึ้นรวยขึ้น
อ๋อ
<coughs> ตอนนี้ <coughs> อเมริกาก็มองว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวละ
ต่างหมด
ฉันให้ญี่ปุ่นมารับผิดชอบเป็นตำรวจตรงนี้ดีกว่า
โอ้โห
ก็เลยเปิดให้ญี่ปุ่นเนี่ยแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะนายกนะอาเบะเนี่ยโอ้โหแกก็พ่อเป็นตระกูลซามูไรไง
อืม
ตระกูลซามูไรนี่ก็มีพื้นฐานโอ้โห วัวสู้อะ
อ่าฮะ
เลือดนักสู้ฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า ความปลอดภัยของคนญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังถูกขยายด้วยการ เพิ่มงบประมาณ
ครับ
ทางด้านกลาโหมฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งและปัญหาที่มาจากน้ำผึ้งหยดเดียวคือผู้ว่าอิชิฮาระ
ครับ
แล้วก็ นายกอาเบะที่ไปพูดพอพูดเสร็จปั๊บก็ตัวประกันทำไมสองคนถูกจับ
ติดจับเลย
แต่ไอ้เงินตรงนี้ที่จะเข้ามาใส่หลังจากที่เนี่ยสองคนนี้เกิดเสียชีวิตไปหรืออะไรก็แล้วแต่มาดูแล้วเนี่ยจากคนเพียงไม่กี่คน
ครับ
เหมือนกับความขัดแย้งในบ้านเรานะคุณวิชัย
ครับ
เหมือนกับของเราเนี่ยมาจากคนเนี่ยไม่กี่คนเองแต่กลายเป็นคนทั้งประเทศเนี่ยเอาสวมใส่เสื้อ
ใช่ฮะ อืมเดือดร้อนกันหมด
คนละสีแล้วก็มาต่อสู้กันตรงนี้แหละครับกลายเป็นเรื่องของปัญหาจากเรื่องของน้ำมัน ที่เป็นแรงเสียดทานเห็นไหมฮะ
ฮะ
ว่าถ้าเกิดมีปัญหาน้ำมัน ขึ้นหรือลงก็แล้วแต่เศรษฐกิจโลกมีปัญหาในขณะเดียวกัน เรื่องของกลาโหมเรื่องของการต่อสู้ก็เป็นตัวปัญหาที่จะสร้างความเสียดทานให้กับ ปัญหาของการโตทางด้านเศรษฐกิจขอโทษคุณวิชัยเวลามีนิดเดียว
ครับ